กก
มาไปคุ้มดูดนมเย็นอีล่ำตัวว่า
เพื่อน
ลูกสาวหลามาแล้วครับบัด
อืม
วันที่22นำงัวเข้ามาใหม่นะครับ เพิ่น เอาสำรวจเบิดทุกหม่องทุกบ่อน
เขารำคาญนะนั่งไงเขาฉี่ไปเลย เหี่ยวหางอะไรเหี่ยวหางไป
ทำความรู้จักกับทุกตัวครับบัดนี้
เพิ่นเรียนนะว่าหมาเนาะ
เพิ่นนะครับ ลูกสาว
เรียนไว้ครับ
KF31 ครับนี่
แม่
นั่นเบิ่งเอาเลยครับ
<coughs> มันหงุดหงิด เจ็บท้องแล้ว
เบิ่งเด้อ
ที่ประสูติบ่นาง เป็นที่ไหนวันที่23
ตัวนอนอยู่หั่นก็ของลูกชายครับนั่น
เจ็บท้องแล้ว
หนหวยนะครับเริ่มหนหวยแล้ว ว่าเป็นตาอยู่ล่ะ เจ็บที่ใดก็บ่ปานที่นี้นะครับยามออกลูกก็ได้
เอิ้น FC มากินต้มน่องนำกันแน่
งัวก็ได้
ทุกคนมาโลดมัน
ก็เราไป ผสมโอลิวีผสม 18
อ๋อ ไปเที่ยวแล้วครับเพิ่นมา เพิ่นนะครับบั้นท้ายเพิ่น2 อาทิตย์ครับบั้นท้ายส่ำนั้นน่ะเบิ่งเอาโลดครับ ลูกสาว KF31 โอ้นะครับแม่เพิ่น หม้องนี้ก็รอขยายคอกนะครับเนาะว่าจะเฮ็ดกองเฟียงว่าซั่นครับ หม้องไว้เฟียง เพิ่นนะครับแม่เพิ่น
หนาวมากเลยอะไร
น้อยอยู่
เวิบเวิบเวิบ
พ่น
มาแล้วครับมาแล้วครับ ลมหนาว
อืม
เสียงลงมาอ๋อฮ้องหาแม่นะครับบัด เพิ่นนะครับบั้นท้ายเพิ่นเบิ่งเอาเลย
เพิ่น
เวิบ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 ทำความรู้จักกับทุกโตครับ
เพิ่น
นั่นนะครับ ไประวังครับ
เด็กน้อยนะ
เล็กน้อย
เด็กน้อยซ้ำเด็กน้อย
แฟนเพจแฟนครับ มักงัวสไตล์ใดหรือว่ามักแบบใดจั่งซี้ก็โทรมาได้เด้อครับเด้อ สั่งไว้ได้เนาะครับเนาะ
น่ะมาไปพ้นบัดนี้
มักแบบนี้สไตล์แบบนี้ว่าซั่นเด้อครับเด้อได้เลยครับผม
พี่เด้อ
โอ้ย
มาพี่อะพี่อะข้ามหัวมาโหลด ไม่ได้เปิดหัวแล้วเราได้เข้ามาแล้ว
หาเราเองนั่นแหละคนพิการนะก็นี่ไปหาเรา
เอียงพอ
ทำขาบ่ฮู้เด้ยังเกิดขึ้นเนาะทำขาบ่ฮู้
อยากขายงัวบ่ เพิ่น ไปแล้วครับไปหาแม่แล้วบัด ให้เบิ่งเพลินๆเนาะครับเนาะ คลิปนี้อยู่คอกหัวเฉาๆนะครับผม งัวมานอนตากแดดเนาะครับเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็ลมหนาวเข้ามาแล้วครับ นี่แหละครับ อีกแม่หนึ่ง หนหวยล่ะ ใกล้สิคลอดมาแล้วมารอเนาะครับเนาะ เพิ่นนะครับไปหาแม่เพิ่น
เฮ้ย กูว่ะ
นั่นแหละครับ แม่ลูก ลูกแม่
ยืมข่อยก่อน
พอเพิ่นก็ KF31 ครับ เปิดราคาไว้เนาะครับเนาะ ถ้าผู้ติดตามหัวคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่ก็คือสิฮู้ล่ะครับ ว่าเปิดไว้แต่ละตัวหลายปานใดเนาะครับเนาะ แม่ลูกนี่หลายปานใดก็คือสิฮู้ล่ะครับ ผู้ ที่ติดตามคลิปอยู่เนาะครับเนาะก็คือสิฮู้อยู่ ล้อคอดครับนี่ แฟนเพจแฟนครับ ขึ้นมักงัวสไตล์ใดก็ อยากได้แบบใดก็ คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อ ว่าติดต่อมาได้ครับผม ราคานี่แสนมิตรภาพครับผม อยากบ่ให้เบิ่งหน้าตาฮั้วเฉ่าเย่าก็คือ บางครั้งก็ได้เห็นบางครั้งก็บ่ได้เห็นเนาะครับเนาะ ของลูกชายครับเนี่ย ที่คลอดนะครับ มาล้ำมารอนะครับเนี่ยเพิ่นนะครับ จิมมี่เพิ่น บวมแห้งเป็นแห้งนะครับ สไตล์ฮั้วเฉ่าเย่ามากับแนวนี้แหละครับผม เป็นหัวเชื่องๆเนาะครับเนาะ ของลูกชายครับเนี่ย สำหรับสามสาวนี่ก็ยังอยู่เด้อครับเด้อ ก็ยังมีครับผมแม่นี่ก็ท้องเนาะครับเนาะแต่ว่าหัวเฉาเย้าบ่ขายเด้อครับเด้อ แม่นี่ก็ได้ ให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งสิครับสายหู <coughs> นี่นะครับ ที่กอกหัวเฉาเย้ากับฝากเลี้ยงมีอีกอยู่ กับคอกน้องสาวก็ยังมีอีกอยู่เนาะครับเนาะสองตัว นี่มันล้นคอกครับผม นี่นะครับงัวน้อยก็เอาเขาไปกองกันไว้ในหันนะครับ แม่นี่ก็จ้อยแน่อยู่เนาะครับเนาะบ่จ้อยแน่นะครับหลายเติบอยู่ งัวบ่ค่อยอุดมสมบูรณ์เนาะครับเนาะหัวเฉาเย้าก็มาประคบประหงมเองนะครับผม ท้องสางไง นี่ก็งัวตายเบี้ยครับ งัวหลวงเนาะครับเนาะที่ว่างัวตายเบี้ยก็ได้ คลิปนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่ง รอบๆ ขอบคอกงัวของหัวเฉาเย้าเด้อครับเด้อ นั่นนะครับแม่ลูก อันนี้ก็ เป็นน้ำปีหัวตะเสาเอามารักษาเนาะครับเนาะ เสาอะไรครับเนี่ย ชีวิตหัวเฉาเย้าก็เป็นคนที่โตนสัตว์เนาะครับเนาะ เป็นคนขี้สงสารงัวนะครับผม สงสารสัตว์ทุกแนวนะครับเนาะ ในด้านการที่ว่า ดูแลงัวหรือว่าเลี้ยงสัตว์จั่งซี้เนาะครับเนาะเลี้ยงแนวใดก็ฮักแนวนั้นล่ะครับผม อันนี้เนี่ยนำเข้ามาใหม่ครับเนี่ย ถือคิงหัวเฉาเย้าแห้งครับ สไตล์นี่เนาะครับเนาะ เป็นงัวแม่ลูกแต่หัวเฉาเย้าเปิดราคาไว้เด้อครับเด้อ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับมักนำก็จังว่ากันเนาะครับเนาะถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังครับผม หัวเฉาเย้าก็สิเลี้ยงไว้คอกนี่นะครับ แต่ผู้ที่ติดตามคลิปหัวเฉาเย้าอยู่เนาะครับเนาะก็จัง เบิ่งการเจริญเติบโตของลูกเพิ่นนะครับเนาะว่า สิเจริญเติบโตเร็วส่ำใด ก็ติดตามเบิ่งได้เนาะครับเนาะนี่ก็ได้แม่ลูกคมนี่ ก็บ่มาปิดโอกาสบ่มาบ่จำหน่ายนะครับเด้อจำหน่ายคือเก่าครับผม เปิดราคาไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับฟังเนาะครับเนาะ95 62,000ตัวนี้บ่ขายครับผม งัวที่บ่สมบูรณ์ ฮั้วเฉ่าเย่าก็สิบ่จำหน่ายให้แฟนเพจแฟนคลับเนาะครับเนาะ ก็สิรักษาให้เพิ่นแข็งแรงแล้วก็ สมเพิ่นไว้ให้เพิ่น อ้วนเต็มที่ก่อนนะครับถ้าแฟนเพจแฟนคลับคืออยากได้ก็จังสิจำหน่ายให้แฟนเพจแฟนคลับเนาะครับเนาะนี่แหละครับ คือความชั่วของฮั้วเฉ่าเย่านะครับเด้อ ตรงไปตรงมาครับบ่ได้ขี้ซ้อตอแหลกับไผเนาะครับเนาะ คนทั่วโลกนี่ก็มีแหละครับผมขี้ซ้อตอแหลก็มีหลายเนาะครับเนาะ ม่วนเฉพาะว่าประเทศไทย ทั่วโลกนะครับผม ขี้โกงก็หลายเนาะครับเนาะ คนเฮาก็มีหลายแนวครับผม มีหลายแนวมีหลายรูปแบบ แต่ว่าฮั้วเฉ่าเย่าตรงไปตรงมาครับผม ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่ได้นานนะครับ ยืนอยู่บนหลักของความเป็นจริง ยืนอยู่บนความถูกต้องนะครับเนาะฮั้วเฉ่าเย่า สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับแฟนเพจแฟนคลับ FC ที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่เนาะครับเนาะคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ